เราจะไป ชายหาดวงอมาตย์ นาเกลือซอย18อันนี้ถนนนาเกลือ แล้วเราก็จะเดินไปนี่ ตรงไปเลย ตรงไปเลยไม่ต้องเลี้ยว นาเกลือซอย18ถึงแล้วหาดวงอมาตย์ นี่ เมื่อกี้เราเดินลงมาจากตรงนี้ จากซอย18นาเกลือซอย18เราจะไปตรงนู้น ตรงนี้จะเป็น ที่ขายพวก กุ้งหอยปูปลาที่เขาเอามาจากทะเลจ้ะที่หามาจากทะเลแบบสดๆจ้ะตรงนี้เนาะ ตรงนี้ร้านอาหารมั้ง ร้านอาหารฉันก็ไม่ได้มานานแล้วเนาะ แต่ก่อน มาแต่ร้านนี่เขาเปิดแล้วก็มีห้องน้ำให้เขาเนาะ นี่เขาทำใหม่ตรงนี้มีอาหาร ตรงนี้มีอาหาร ตรงนั้นขายของสดอาหารทะเลสดเนาะ แล้วก็ไปนู่นกัน ไป
มีลิ้นหมาด้วย
ลิ้นหมาก็มา
ตัวยังใหญ่เลยเนาะ
แล้วก็มีปลากระบินครับ
เนี่ยสดๆเลยเนี่ย
เออ โอ้ย ปลาลินหมา
สาให้เลือกก่อน
เฮ้ยจุดสวยจังเลยเนาะ
เอาไซส์กลางกับไซส์ใหญ่
มันมีจุดด้วยป๊อกไหนล่ะ
โดนกูแน่
ดูตรงนี้มาก่อนนี่ น้ำอยู่ตรงนู้นเลยยอดนู่นไปเนาะ ตอนนี้มันขึ้นมาตรงนี้แล้วด้วย เมื่อก่อนตอนโอลีหน่อยๆโอลียังนั่งชิงช้าข้างในนู่นอยู่เลย ตอนนี้ลงไปเล่นไม่ได้แล้วเนาะลึกแล้วเนาะ แต่ก่อนนี่ลงเล่นได้สบายเลย โอ้ คนก็หลายกว่ามาก่อนแล้วมีคนรีวิวอ่ะเนาะมาก่อนนี่เงียบอยู่นี่ใครมานี่ช่วงนี้เงียบมากตอนนี้ดูว่า ขนาดมาแต่เช้านั้นนี่คนเต็มแล้ว เขามาตกปลากันเนาะ เออ ใช่ เออ แต่ก่อนนู้นมันอยู่นู้นน้ำนู้นอยู่หินนู่นเนาะ